เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังรอรถไฟกันนะครับ จะไป oudomxay ครับ จะไปงานแต่งน้องสาว เนี่ยรถไฟมาแล้วตอนนี้ อยู่ที่สถานีหลวงพระบาง แต่จุดของเราอยู่เบอร์ 4นะอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่ของเราไปไว้ตรงเบอร์ 5อีก เอ้ยเบอร์ 3แต่คงไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปขึ้นรถก่อนแล้วเจอกันในรถครับ รอขึ้นรถกัน รอคนออกมาแล้วก็ เนี่ยก็ คนที่มาจากทางเหนือนะครับ อาจจะเป็นบ่อเต็นเอ่ย เมืองชัย oudomxay พวกนี้นะครับ เมืองงาเอ่ย หรืออาจจะมาจากจีนกันก็มีเยอะแยะครับ วันนี้เราก็ไปหาที่นั่งกันก่อน
我最上面就是透明了，我就到透明，透明下来。
这是上海的房子，站在那个上海中心，这个少500多米，618米。
那个我就叫那个东方
明东方明
05
太小，
这个是怎么打的？
哦，这个是这个，东方明就这个400多米，我上面是600多米。
还有这个
ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำของ คนพิการนะครับ เนี่ยถึงแล้ว 05F
อยู่ในรถไฟก็อาจจะมีเสียงวุ่นวายรบกวนหน่อยนะครับ บางทีก็อาจจะมีเด็กร้องไห้บ้าง กวนกันบ้าง อาจจะมีวัยรุ่นหรือคนแก่ เปิดเพลงดูหนังไปอย่างเงี้ยครับ แต่ส่วนมากอยู่ในรถไฟสัญญาณไม่ค่อยจะมีนะครับ บางคนก็อาจจะโหลดมาไว้ก่อนนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเปิดโรมมิ่งอาจจะได้สัญญาณก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นซิมลาวอ่ะ ช่วงที่เข้าอุโมงค์ก็จะไม่ได้เลย บางที่ก็อาจจะขาดสัญญาณไปเลย สาเหตุที่ผมอัดเสียงเอาก็เพราะว่าเสียงรบกวนมันเยอะมาก ไมค์ผมอาจจะไม่ดีก็ได้เนาะ ของใหม่คงต้องเข้าแล้วแหละ <laughs> ช่วงนี้ผมก็พูดเรื่องการนั่งด้วยกันก็ทักทายกันได้นะครับว่าการทักทายกันอาจจะทำให้การนั่งด้วยกันสบายขึ้นครับ ก็ถือว่าเราเป็นมนุษย์ร่วมโลกการนั่งด้วยกันก็ทักทายกันคุยกันแชร์ประสบการณ์กันว่าทุกคนเกิดมา
กัน
ไม่เหมือนกันนะครับ เกิดมาเป็นแฝดกันก็ยังไม่เหมือนกันเลย เราเกิดมาร้อยพ่อพันแม่เนาะ คงต้องเหมือนกันแหละ ขนาดฝาแฝดหน้าเหมือนกันขนาดนั้น นิสัยยังไม่เหมือนกันเลย ก็สำหรับใครที่พบเจอผมก็ทักทายกันได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถไฟเมืองชัยกันแล้วนะครับ รู้สึกว่าสถานีที่นี่เล็กกว่าที่หลวงพระบางมากเลยนะครับ และอีกอย่างก็ไม่มีที่นั่งให้เราเลย ดีนะที่อากาศดีไปหน่อย แดดก็ไม่แรงมากก็พออยู่ได้อยู่นะครับ แต่ว่าผมคงต้องรอเพื่อนอีกนานอยู่นะ เพราะว่าโทรไปเมื่อกี้มันเพิ่งตื่น เพิ่งออกมาก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ตอนนี้นี่นะครับ สถานีเมืองชัย ทางเหนือของลาวครับ เหนือหลวงพระบางขึ้นมาอีกนะครับ ทุกคนดูด้วยกันสิครับ เนี่ยไม่มีที่นั่งรอเลย ดีที่ไม่แดดมากเนาะ ก็พอให้อภัยอยู่ แต่ว่าผมก็เดินเลาะดูก่อนว่ามันจะมีที่ให้เรานั่งพักผ่อนไหมครับ เพราะว่าตอนนี้เราว่างจัด <laughs> คงรอเพื่อนอีกนานอะ สำหรับใครที่จะมาเที่ยว oudomxay นะครับ ก็แนะนำเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาเปิดปีท่องเที่ยวเลยนะครับ สำหรับปีนี้เลยเนี่ยต้นปีเลย ผมมาก็ช่วงมกราพอดี การเดินทางก็สะดวกสบายครับ เพราะว่าไฟฟ้าบริการจากสถานีรถไฟเมืองชัยเข้าไปตัวเมืองได้เลยนะครับ เราอยากลงตรงไหนก็บอกรถไฟฟ้าเขาไปลงได้เลย ราคาถูกด้วยนะครับ ถูกกว่าหลวงพระบางอีกนะครับ อีกอย่างที่หลวงพระบางอ่ะ มันจะเป็นรถตู้โดยสารเนาะ ตัวเมืองก็ห่างจากสถานีมากด้วยนะครับ ก็ประมาณ 18-19 กิโลเลยนะครับ ที่หลวงพระบาง แต่ว่าสำหรับที่ oudomxay คือใกล้นิดเดียวเองครับ เนี่ยประมาณ 2-3 กิโลได้เลยเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมรถไฟฟ้าคันเล็กๆอ่ะ และอีกอย่างวันนี้ผมโชคดีมากเลยเนี่ย ผมเจอศิลปินเมืองไทย คือพี่อะไรนะ เนี่ยทุกคนจำได้ไหม เห็นแววๆทุกคนจำได้ไหม โคตรโชคดีอ่ะ พี่หญิงลีนะครับ พี่หญิงลีกำลังเดินทางมากับทีมงานนะครับ ก็ผมก็ไม่กล้าเข้าไปหรอก ก็แอบถ่ายนิดนึง <laughs> ไม่อยากไปก้าวก่ายการเดินทางของพี่เขาด้วยนะครับ ก็รบกวนไว้แค่นี้นะครับ อาจจะให้ทุกคนดูได้นิดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ จริงๆคลิปนี้ผมพูดเยอะมากเลยนะ แต่ว่าลืมเปิดไมค์เนี่ยโคตรเสียดายเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมพากย์เอาได้ <laughs> เห็นไหมครับ ทีมงานพี่หญิงลีมากันเยอะมากเลยครับ เพราะว่าวันที่ผมมาถึงมีคอนเสิร์ต แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วย แล้วก็ยังมีงานประกวดของ Miss Tourist oudomxay ด้วยนะครับ เพราะว่าเปิดปีท่องเที่ยวครับ
แล้วมาคนเดียวก็จะลำบากหน่อย ถ่ายเอง ถ่ายเองกันไปเลย
ก็ขอทำท่าเก๊กสักหน่อยนะครับ เพื่อถ่ายรูป <laughs> เพราะว่ามาคนเดียว สำหรับใครที่เดินทางคนเดียวเหมือนผมครับ ก็เตรียมขาตั้งกล้องไว้นะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองด้วย <laughs> เห็นไหม ขนาดมาคนเดียวก็ยังเก๊กไปได้อะ คือเราต้องเอาความมั่นใจมาด้วยนะครับ ระดับหนึ่ง <laughs> อ้าว มาแล้วครับ เพื่อนผมมาถึงแล้ว นู่นคันสีขาวๆ อยู่ตรงมุมนู้น ก็เวลาที่รอก็เกือบ 1 ชั่วโมงไปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเมาค้างมา วันนี้ก็เป็นวันเกิดของมันด้วยนะ วันที่ให้มันมารับเนี่ย <laughs> เนี่ยมันบอกว่า รถอาจจะรกหน่อยนะ แกมีของอะไรก็เอามาไว้ข้างหลังได้เลยนะ โอ้ นี่ไม่รกหน่อยแล้วนะ นี่มันรกมากเลยนะไอ้หมอ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เข้าใจเพื่อนเนี่ย ของเราก็ไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่ามาพักแค่คืน 2 คืนเองครับ แต่ก็มีสูทมาด้วยนะครับ เพราะว่าจะไปงานแต่งกันต่อครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่กำลังเดินทางเข้าในเมืองนะครับ ก็ถนนหนทางดีมากเลยครับ ผมก็ไม่ได้มานานมากเลยนะครับ เนี่ย
บ่ได้มาดนแปลกตามาเลยเนาะ
เปลี่ยนไปหมด มีแต่จีน
มีแต่จีน เป็นเมืองจีนละ เห็นผู้สาวบ่ได้เลยเนาะ หันวับ
โดนๆ ได้เห็นนะ แต่เขา